สวัสดีค่ะ แม่น้อยได้เดินทางไปที่กุมภวานะคะ เพื่อที่จะเอาน้องไปเข้าน้ำเกลืออีกครั้งหนึ่งนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีที่มีเมตตานะคะ ที่ฝาก ค่ารักษาผ่านคุณครูนุกช่องถุงทองแมวสามขามาให้แม่น้อยกับน้องบุญทวีนะคะ แม่ก็พาลูกไปที่คลินิกแล้วนะคะ คุณหมอก็ได้ดูอาการน้องแล้วก็จับตรงช่องท้องของน้องนะคะ ว่าน้อง มีแบบว่าท้องน้องอาจจะแบบ เหมือนผิดปกติอะค่ะ คือคือบางทีเขาอาจจะ ไปกินพวกอะไรนะคะ เพราะเพราะเพราะเขาเลี้ยงปล่อยนะอาจจะไปกินพวกอ่าก้างก้างมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้ค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่าน้องจริง ๆ คือน้องต้องได้ตรวจเลือดแล้วก็ อ่าได้ตรวจอ่าเอดแมว แล้วก็ได้ตรวจตรงช่องท้องด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเพราะเขาอาจจะเป็นอยู่ประมาณสามโรคอย่างเงี้ยนะคะ แม่น้อยก็รู้เริ่มรู้สึกว่าตอนนี้เรารักษาอ่าอ่าตามอาการนะคะ วันนี้เรารักษาตามอาการแล้วก็เบื้องต้นไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่น้อยก็ไม่มีทุนนะคะที่ที่จะพาน้องไปรักษาในเมืองค่ะ เพราะว่าน้องนะต้องต้องได้เดินทางไปนะคะ ต้องได้เดินทางไปที่ในตัวจังหวัดอุดรนะคะ ซึ่งเขาจะมีเครื่องมือที่ครบนะคะ เขาตรวจก็จะรู้เลยว่าน้องเป็นอะไรยังไงจะได้รักษาตามตามอาการที่ผลเลือดออกมาอย่างนี้นะคะ แม่น้อยก็เลยว่าคิดว่าแม่น้อย ก็เลยมาขอคำปรึกษาค่ะแล้วก็หรือว่าเราช่วยกันดีไหมเพื่อที่จะให้น้องไปตรวจเลือดอย่างนี้นะคะ แม่น้อยมาขอความเมตตาจากทุกท่านนะคะ ให้น้องบุญทวีนะคะ ได้ไปตรวจเลือดในเมืองนะคะ ค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาทุกท่านนะคะ วันนี้น้องมามาทิ่มขาอีกครั้งหนึ่งเข้าน้ำเกลือนะคะ ก็ดิ้นแรงมากจนแบบเลือดเลือดออกเลยอย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้แม่น้อยกับน้องก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ คือเขาเขาเลี้ยงระบบปล่อยนะคะ ก็ ก็อาจจะแบบว่าขาดน้ำก็อาจคุณหมอก็บอกว่าน้องก็ยังขาดน้ำอยู่ค่ะ อาจจะทำให้ไตวายไตวายได้ด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ แม่น้อยจะปักหมุดแล้วก็ปักพร้อมเพย์ไว้ให้กับทุกทุกท่านนะคะ กลัวไตวายเพราะเขาเจ็บท้องแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับแต่ว่าต้องดูค่าเลือดครับเราอ่ะ
ต้องดูค่าเลือดก่อน
ใช่ครับถ้ามีภาวะแห้งน้ำนานมีอ่าแห้งน้ำนานมีโอกาสไตวายได้ครับ
อืม ถ้าแห้งน้ำนานมีโอกาสไตวายได้เนาะ
นี่ ใช่ครับแห้งน้ำนาน
โอเคค่ะ
กลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว ไม่ให้อยู่ด้วยหรอก เออ โอเค รู้แล้ว เข้าไปเลย
ขอบคุณครับ
จ๊ะอี ถึงบ้านแล้วครับ จ๊ะอีเอ้ย <laughs> จ๊ะอีถึงบ้านแล้วครับผม แหมหันหน้ามาดิลูก โชว์หน้า โชว์หน้า ทำเงิน ทำเงิน หันหน้ามาโชว์ ทำหน้าเศร้าๆดิ
ค่ะ อันนี้คือตอนน้องมาถึงบ้านแล้วนะคะ แม่น้อยก็เอาน้องมาไว้ในกรงผ้านะคะ น้องก็ น้องก็มีเลือดตรงขานะคะ ที่แบบว่าคุณหมอทิ่มแล้วน้องดิ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ได้โปรดเมตตาผมด้วยนะครับ ผมอยากไปตรวจเลือดครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ
เจ้าของคือเลือดบ่หยุด
ขอบคุณและสวัสดีครับผม
เจ้าของมันเป็นอีหยังบ่